ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมหลวงปู่ทวดนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระยุคเก่ายุคใหม่ หรือยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอหลวงปู่ทวดอีกเหมือนเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวด กลีบบัวเล็กรอสอสองร้อย ครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ สำหรับพระกลีบบัวเล็กรศสองร้อยนี่นะครับครับเป็นวัตถุมงคลที่สร้างในวาระพิเศษนะครับ คือตอน กรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปีนะครับ คือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ มีการสร้างหลายแบบนะครับ ครับ เช่นพระรูปหล่อนะครับ และเหรียญเสมาเล็กนะครับรศสองร้อย และที่สำคัญนะครับพระกลีบบัวเล็กรศสองร้อยในวันนี้นะครับ ที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ สำหรับพระกลีบบัวเล็กนี่นะครับ ของสององค์ที่นำเสนอวันนี้นะครับ เป็นพระของคุณอาท่านหนึ่งนะครับ เป็นแฟน ติดตาม YouTube หลวงปู่ทวดของผมนะครับ ท่านสะสมไว้เยอะนะครับครับ ท่านจึงเมตตาแก่ผมและครอบครัวนะครับ คือพระส่งพระมาให้ผมสององค์นะครับ ตั้งแต่ท่านสะสมพระมานะครับ สำหรับสององค์นี้นะครับ เป็นพระที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือการห้อยคอนะครับ สภาพเดิมๆนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ครบ สามสิบเก้า ปีพอดีนะครับ เป็นพระยุคเก่านะครับ ที่ผมอยากให้ผู้ชมทางบ้านได้ศึกษานะครับ และมีไว้ในครอบครองนะครับ และเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงนะครับ ราคาเราพอจับต้องได้นะครับ ครับสำหรับกลีบบัวที่คุณอาส่งมาให้ผมวันนี้นะครับ ผมจะให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะครับ เป็นพระกลีบบัวสององค์นะครับ ครับพระไม่ผ่านการใช้นะครับครับ นะครับ เป็นพระกลีบบัวนะครับ เนื้อทองผสมรมดำนะครับครับ สร้างในวาระปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ สภาพเดิมๆนะครับสองเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ผสมรมดำนะครับ ครับหรือทองผสมรมดำนะครับ ครับ เป็นพระพิมพ์ธรรมดานะครับสำหรับกลีบบัวเล็กนะครับ มีด้วยกัน สามสี่ พิมพ์นะครับ แยกออกเป็นบล็อกนะครับ แต่บล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ครับ เนื้อพระจะสวยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ จะเป็น สีรุ้งนะครับครับ ข้างหลังนะครับ เขียนคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ครับรอสอสองร้อยนะครับ เด่นชัดเจนนะครับ ครับ เป็นพระที่ผมอยากให้ผู้ชมนะครับ หาไว้นะครับ ถ้าเจอเจอในท้องสนามนะครับ ราคาหลักร้อยให้เช่าได้เลยนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์สูงส่งนะครับ ครับปลุกเสกโดยพ่อท่านรองวัดทรายขาวนะครับ ครับสำหรับอีกองค์หนึ่งนะครับ ครับ ก็สภาพเดิมๆนะครับ อยู่ในซองเดิมๆนะครับ ครับนี่ครับซองจากวัดช้างให้นะครับ ยังไม่ได้ออกจากซองเลยนะครับสองสององค์นี้นะครับ คุณอา ที่เป็นแฟนรายการผมนะครับ ส่งมาให้ผมนะครับ ผมขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ครับนี่ครับ พระไม่ได้ใช้นะครับ เป็นเหลือบสีม่วงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากถุงให้ดูนะครับ ถุงก็ยังเดิมๆนะครับ จากวัดยังไม่ได้แกะนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับครับ นะครับนี่ครับพระนี่ครับเป็นพระสภาพสวยนะครับ ไม่ผ่านการจับต้องเลยนะครับครับ นี่ครับเป็นเหลือบปีกแมลงทับนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ของพิมพ์รศสองร้อยนะครับครับรศสองร้อยพิมพ์กลีบบัวนะครับ สร้างย้อนยุคของรุ่นหนึ่งของวัดช้างให้ปีศูนย์เจ็ดนะครับกลีบบัวนะครับ แต่อันนี้เป็นรศสองร้อยนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับครับ แต่สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการจับต้องนะครับ ผมจึงอยาก ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะครับ ตามซอกพื้นเหรียญนี่ครับ คมชัดนะครับ ครับ ผิวชัดเจนนะครับ ผิวเป็นสีเหลือบปีกแมลงทับนะครับพระสภาพเดิมๆนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงส่งนะครับ พิธีใหญ่นะครับ พิธีเสาห้านะครับครับ ส่วนองค์ของผมที่เคยออกคลิปนะครับ ครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่หูกลางนะครับ ครับหน้าแก่หูกลางเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่นิยมเล่นหากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นรศสองร้อยพิมพ์นิยมนะครับ ราคาองค์นี้จะประมาณหลักพันต้นๆนะครับ ครับ แต่ของผมสภาพยังไม่สวยเท่ากับของคุณอาที่ส่งมาให้นะครับ ของผมผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ครับ นะครับ และอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเสมารอสอสองร้อยนะครับ พิธีเดียวกันนะครับ แต่เป็นเนื้อเป็นเหรียญเสมาเล็กนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับครับ ถ้าผู้ชมทางบ้านเจอเจอที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสมาเล็กนะครับ หรือเป็น พระกีบบัวนะครับ ที่ระบุว่ารอสอสองร้อยให้เช่าหาได้แบบ สบายใจนะครับ พกพาไปด้วย ความสบายใจนะครับแคล้วแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ เป็นพระราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ อย่างเหรียญเหรียญนี้ครับ ประมาณหลักพันต้นๆนะครับครับ ถือว่าเป็นกลางเก่ากลางใหม่นะครับ พระได้รับการปลุกเสกจากพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ท่านอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดนะครับ สถิตอยู่ในองค์พระทุกองค์นะครับครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับครับ กับกลีบบัวนะครับ ครับ ท่านให้จำเนื้อหาไว้ได้นะครับ แต่มีสามสี่พิมพ์นะครับสามสี่บล็อกนะครับ ครับ เราไม่ต้องแยกบล็อกแล้วเราเราเห็นของเรา เช่าได้นะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ จะเป็นลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับ ครับเผื่อท่านเห็นในท้องตลาดนะครับ ท่านเช่าหาให้ คนในครอบครัวห้อยได้นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พุทธคุณเหลือจะคณานับนะครับ ครับสำหรับพระ ชุดกลีบบัวเล็กนี้นะครับ ผมก็นำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ